สวัสดีค่ะ พี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้านะคะ สวัสดีนะคะครูเกตมาแล้วนะคะไม่ได้เจอกันหลายอาทิตย์นะคะครูเกตก็คิดถึงทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูเกตจะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อนะคะ สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดนะคะ จะเป็นไปตามที่เราคิดและเราพูดนะคะ ถ้าเราอยากได้ชีวิตแบบไหนเราต้องทำแบบนั้นนะคะ เราต้องพูดและคิดแบบนั้นนะคะ วันนี้มาเข้าสู่หัวข้อธรรมะก่อนนะคะ วันนี้ครูเกตได้ดูหนังศาสดาพระพุทธเจ้านะคะ ก็เป็นคำสอนรวมคำสอนครูเกตชอบมากๆเลยท่านบอกว่านะคะ ให้เราอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปอยู่กับอดีตนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไป ได้รับความทุกข์นะคะ เพราะเราอยู่กับอดีต เราก็จะคิดถึงความทุกข์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เราจะหลุดจากความทุกข์หลุดจากความเจ็บปวด ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเราก็กลัวไปอีก ทุกคนจะกลัวอนาคตอีก เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดถึงอดีต อย่าไปถึงคิดถึงอนาคตนะคะ ให้คิดถึงปัจจุบันนะคะครูเกรซก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ท่านสอนว่านะคะ เป็นคำสอนของท่านเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านสามารถนำคำคำสอนของท่านเนี่ย เราสามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลย อย่างท่านสอนว่า คนที่เหนื่อยนะคะ จุดหมายย่อมอยู่ไกล อันเนี้ยใช้ได้ในการทำงานของเราเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเหนื่อยนะคะ ถ้าเราท้อนะคะ จุดหมายก็อยู่ไกล วันนี้เป็นไงคะ ผมสีชมพู ครูเกรซก็อยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนว่ามาแบบแปลกๆแหวกแนวหน่อยจริงๆมันก็เป็นตัวครูเกรซ แต่ว่าบางทีก็ แล้วแต่อยากจะไว้ผมสีไหนวันนี้เสื้อมันเจิดชุดมันเจิดครูเกรซก็เลยได้ไว้ผมสีชมพูนะคะ ทุกคนคงจะรับได้กับครูเกรซมานานแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆที่อยู่ในเฟซก็คงรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ ครูเกรซก็ อยากจะบอกคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าท่านสอนว่านะคะ ท่านสอนว่า ถ้าเราคิดเราจะเป็นไปตามความคิดของเรานะคะ ซึ่งก็ตรงกับแง่แง่วิทยาศาสตร์ของลอนดาเบรนท่านก็สอนว่าลอนดาเบรนนะคะเป็นคำสอนของลอนดาเบรนรอบนี้นะคะ ที่เกตนำมาพูดนะคะ ลอนดาเบรนบอกว่านะคะ เรานะคะคิดสิ่งใดเราพูดสิ่งใดเราจะเป็นไปตามนั้นนะคะ และเพราะฉะนั้นขอให้เรานะคะห้ามว่าคนอื่นนะคะเพราะว่าการที่เราพูดกันที่เราไม่ชอบใครนะคะ มันก็จะเป็นสิ่งที่เข้าตัวเราจักรวาลก็นึกว่าเราชอบเราชอบในสิ่งนั้นนะคะเราไปว่าเขานะคะ นินทาเขาเขาทำเราก็จริงนะคะ พยายามเก็บเอาไว้หรือไม่ก็เคลียร์อารมณ์ สิ่งที่ครูเกจะบอกคือการทำสมาธินะคะทำสมาธิคือพุทโธพุทโธพุทโธพอจิตนิ่งก็ให้หยุดบริกรรมนะคะพุทโธพุทโธแบบนี้นะคะก็หยุดจิตนิ่งให้หยุดบริกรรมก็สามารถที่จะเคลียร์อารมณ์ได้เดินจงกรมครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ การที่เรามีความสุข alert เบิกบานนะคะ สามารถนำพาสิ่งทรัพย์สินเงินทองดึงดูดสิ่งดีๆมาให้ แต่การที่เราทุกข์นะคะ การคิดเรื่องไม่ดี การคิดเรื่องลบ มันก็นำพาเรื่องลบๆมาให้นะคะ แล้วก็การคิดเชิงบวกเนี่ย มันจะทำได้นะคะ เราจะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะพูดคือฉันจะต้องพูดว่าฉันร่ำรวยนะคะฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ เงินมาหาฉันทุกทิศทางนะคะ พยายามคิดในสิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดมีเรื่องไม่ไม่โอเคก็ทุกๆอย่างกำลังโอเค ทุกๆอย่างกำลังเป็นไปได้ได้ดี บางคนก็ทะเลาะกับแฟน มีเรื่องกับแฟนนะคะ ถ้าเรารักเขานะคะ คุณเกศเน้น ถ้าเรายังรักกันอยู่ รักเขาอยู่นะคะ ขอให้เรามองข้ามในสิ่งที่ไม่ดีของเขาไป และขอให้ดูในสิ่งที่ดี และเขาจะเป็นกำลังใจให้แก่เราซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็จะก้าวผ่านอุปสรรคและความทุกข์ไปได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็ครูเกตฝาก กำลังใจทุกคนนะคะว่านะคะ ถ้า เราเหนื่อยจุดหมายย่อมอยู่ไกลนะคะ แล้วก็เราจะเป็นไปตามในสิ่งที่เราคิดและข่าวพูดนะคะ ไม่เอาไม่เอานะคะ ไม่นินทาคนอื่น เพราะการนินทาคนอื่นจะเป็นแม่เหล็กนะคะ สะท้อนกลับมาให้เรา เพราะว่าจักรวาลคิดว่าเราชอบนะคะ วันนี้ครูเกตฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ โอกาสหน้าครูเกตมาใหม่นะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ subscribe ด้วยขอบคุณมากนะคะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องน้องๆนางฟ้าครูเกรซจะนำสิ่งดีๆมาให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ รักทุกคน สวัสดีค่ะ